แต่สิ่งที่ให้ได้แน่นอนอย่างหนึ่งก็คือความช่วยเหลือโดยเฉพาะชาวยูเครนที่ภาพตลอด สอง เดือนที่ผ่านมา เราเห็นชาวยูเครนอพยพไปต่างประเทศเขาก็ยินดีต้อนรับ แต่ในขณะเดียวกันดูเหมือนว่าตอนนี้แรงกดดันมันน่าจะตกอยู่ที่ชาวรัสเซีย โดยเฉพาะชาวรัสเซียที่อาศัยอยู่ต่างประเทศเขาต้องรับแรงกดดันเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะก็โดนไปค่อนข้างเยอะนะคะหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าเผชิญกับกระแสเกลียดกลัวชาวรัสเซียด้วยเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็มีรายงานว่าในเยอรมนีก็เผชิญคือชาวรัสเซียเยอรมนีเป็นประเทศที่มีคนพูดภาษารัสเซียเยอะที่สุดนะคะถึงหกล้านคนดังนั้นเนี่ยประเทศนี้เราจะเห็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสงครามครั้งนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวลองไปชมภาพกันค่ะ
ครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศการประท้วงที่เกิดขึ้นใน เยอรมนีนะคะขบวนรถกว่าสามร้อย สามร้อยห้าสิบคันค่ะเขารวมตัวเคลื่อนขบวนไปตามถนนฮันโนเวอร์ของเยอรมนีนะคะแต่ละคันถ้าสังเกตเห็นจะมีทั้งธงรัสเซียแล้วก็ธงเยอรมนีประดับประดับเอาไว้นะคะซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มนี้มีประมาณหกร้อยคนค่ะเขาบอกว่าต้องการออกมาแสดงพลังให้รัสเซียเห็นว่ายังมีคนสนับสนุนแล้วก็เข้าใจรัสเซียเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ขณะที่อีกจุดหนึ่งค่ะไม่ไกลจากจุดนี้เลยเขาบอกว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมมากกว่า สามพันห้าร้อย คนรวมตัวกันแสดงพลังสนับสนุนยูเครนด้วยค่ะเลยทำให้ตำรวจนะคะต้องคอยออกมาอำนวยความสะดวกแล้วก็จัดระเบียบของกลุ่มผู้ชุมนุมให้สามารถทำกิจกรรมไปได้โดยที่ไม่เกิดความรุนแรงขึ้นเพราะว่าอ่ะแน่นอนว่ามีทั้งกลุ่มหนุนและกลุ่มต้านหลายๆคนก็กลัวว่าจะเผชิญหน้ากันหรือเปล่า
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นเหตุรุนแรงแต่ครั้งนี้ก็จบลงไปด้วยดีนะคะโดยนับตั้งแต่เกิดสงครามในยูเครนก็มีการจัดประท้วงทั้งกลุ่มสนับสนุนและกลุ่มต่อต้านรัสเซียในลักษณะนี้เกิดขึ้นในหลายเมืองของเยอรมนีนะคะสำหรับตัวผู้ประท้วงที่เขาสนับสนุนรัสเซียเนี่ยเขาออกมา พูดให้ฟังว่าสำหรับพวกเขาเนี่ยเขามองว่าการออกมา ประท้วงแบบนี้ถือเป็นการใช้สิทธิ์ของตัวเองและสงครามรัสเซียกับยูเครนไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะคะแต่มีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วขณะที่บางคนบอกว่ามีเด็กๆถูกทำร้ายร่างกายที่โรงเรียนเพียงเพราะว่าเขาพูดภาษารัสเซียค่ะซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ก็เลยตัดสินใจออกมาเคลื่อนไหวขณะที่บางส่วนต้องการเรียกร้องสันติภาพให้เกิดขึ้นโดยเร็วค่ะโดยอย่างที่บอกไปว่าเยอรมนีเป็นหนึ่งในประเทศที่มีคนรัสเซียย้ายมาอยู่มากที่สุดในสหภาพยุโรปนะคะมีคนพูดภาษารัสเซียในประเทศนี้มากถึงหกล้านคนขณะที่ชาวรัสเซียอาศัยในเยอรมนีหนึ่งล้านสองแสนคนเลยทีเดียวค่ะซึ่งมากกว่าชาวยูเครนที่มีอยู่ประมาณ สามแสนสองหมื่นห้าพัน คนโดยนับตั้งแต่เกิดสงครามนะคะตำรวจเยอรมนีเขาพูดให้ฟังว่าเกิดอาชญากรรมจากความเกลียดชังหรือว่า hate crime ที่กระทำต่อชาวรัสเซียเนี่ยมากกว่า สามร้อยแปดสิบ ครั้งค่ะขณะที่ชาวยูเครนก็โดนทำร้ายเช่นเดียวกันจากอาชญากรรมในลักษณะนี้เกิดขึ้นมากกว่า หนึ่ ร้อยแปดสิบ ครั้งเลยทีเดียวค่ะ ขณะที่อีกหนึ่งประเด็นค่ะในสงครามครั้งนี้ที่ต้องจับตามองในวันนี้เลยนะคะก็คือตัวนายกรัฐมนตรีออสเตรียค่ะเขาเตรียมที่จะไปพบกับวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียที่กรุงมอสโกนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งตัวผู้นำออสเตรียเองเนี่ยเขาก็ตั้งเป้าค่ะที่จะเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยเพื่อยุติสงครามแล้วก็ความรุนแรงนะคะหลังจากก่อนหน้านี้ตัวผู้นำออสเตรียเองไปเจอกับเนี่ยค่ะผู้นำยูเครนมาแล้วเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม จริงๆเราเห็นหลายประเทศแล้วพยายามจะมาเป็นตัวกลางไม่ว่าจะเป็นตุรกีเองหรือแม้กระทั่งฝรั่งเศสก่อนหน้านี้ด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแล้วช่วงที่ผ่านมาคนที่เป็นตัวกลางเองเนี่ยศักยภาพหรือว่าประสิทธิภาพในการที่จะเป็นตัวกลางประสานระหว่างรัสเซียกับยูเครนเห็นผลมากน้อยแค่ไหนบ้างครับ
ต้องบอกว่ายังไม่ค่อยคืบหน้าเท่าที่ควรนะคะหลายๆคนคือความพยายามในการที่จะผลักดันเรื่องของสันติภาพเนี่ยการผ่านการเจรจานะคะยังคงมีออกมาให้เห็นเรื่อยๆแต่ถ้าถามว่าไปถึงไหนแล้วต้องบอกว่าคือถ้าเอาแบบดีๆก็คืออาจจะยังย่ำอยู่กับที่นะคะคือ
ครับ ครับ
อืม
ประเด็นหลักที่สามารถพูดได้ตอนนี้ก็คืออาจจะคุยกันเพื่อเปิดเส้นทางการอพยพลำเลียงพลเรือนออกไปแต่ว่า มากกว่านั้นก็ยังยังคงหารือกันอยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะโอ้แต่ว่าบางคนบอกว่าเอาใจช่วยเอาใจลุ้นนะพอเห็นเจรจากันหลายรอบเหลือเกินไม่แน่ใจว่าเจรจากันจะสำเร็จเมื่อไหร่นะคะ